คำพูดที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ ถ้าบอกว่าเชื่อถือไม่ได้ ถ้าบอกว่าฟังไม่ขึ้นเชื่อถือไม่ได้ คนระดับผู้บัญชาการอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ มันก็ต้องมีเบาะแสในการพูดมันหาหลักฐานง่ายมากใช่ไหม เสรีพิสุทธิ์จะบินไป จะบินมาจากที่ไหนอะไปโรงพยาบาลชั้น14หรือว่ากล้องวงจรปิดตลอดเส้นทางหรือว่ากล้องวงจรปิดตลอดโรงพยาบาลตำรวจไม่ใช่แค่ชั้น14เนี่ยมันเสียหมดเลย การหาหลักฐานมันหาได้ว่าคุณเสรีพิสุทธิ์เดินทางไปที่โรงพยาบาลตำรวจวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เท่าไหร่ ไปแบบไหนยังไงไปพบกันจริงไหมหลักฐานมันหาได้และคำพูดของอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคงจะไม่เลื่อนลอยอ่ะ อยู่ดีๆจะมายกเมฆทำไม มาลบเครดิตของตัวเองทำไมใช่ไม่ใช่ อยู่ดีๆพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์จะมาบอกว่าตัวเองพูดโกหกงั้นเหรอ ความหมายคือว่าวันนี้ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ ผลสะท้อนของมันก็คือแกเดินทางไปถอนฟ้องเรียบร้อย ไปถอนฟ้องออกมาเรียบร้อยแสดงว่าสิ่งที่แกพูดยกเมฆมาพูด ขออภัยไม่ได้ยกเมฆยกเหตุผลมาพูดมันก็สอดคล้องกับพฤติกรรมในการกระทำที่บอกว่า ถูกสั่งให้ไปถอนฟ้อง ดังนั้นพฤติกรรมมันค่อนข้างชัดว่ามีการสั่งการให้ไปแทรกแซงองค์กรอิสระอย่างเช่นปปช.โดยคนที่แทรกแซงคือนักโทษชายทักษิณชินวัตร อยู่ดีๆก็สร้างหลักฐานขึ้นมาชิ้นมโหฬารมาให้พวกเราดู มาเอาลูกฟุตบอลมาวางที่จุดโทษอีกแล้ว ถ้าเราไม่เตะบ้างมันก็จะเสียเชิงผู้ชุมนุมที่ สะพานชมัยมรุเชษฐ์ใช่ไหม มันไม่ใช่แค่ต้องตั้งคำถาม กับคุณเสรีพิสุทธิ์ ไม่ใช่แค่ต้องตั้งคำถามกับทักษิณชินวัตร สิ่งที่ต้องถามกลับไปดังๆอัยการกรมคุมประพฤติและอีกองค์กรหนึ่งคือปปช.ที่เขากล่าวอ้างว่าทักษิณจะมาวิ่งเอง มาล็อบบี้ปปช.เองวันนี้ปปช.ได้รับการล็อบบี้แล้วหรือยัง ล็อบบี้แล้วใช่ไหม ได้รับถุงขนมหรือไม่ มันเป็นสิ่งที่ต้องตั้งคำถามเพราะว่ายุคทักษิณเป็นยุคของถุงขนม คนอะไรที่เอะอะเอะอะก็แจกขนมอย่างเดียวเนี่ย ดังนั้นเนี่ยต้องถามคุณเสรีพิสุทธิ์เหมือนกันว่า คุณเสรีพิสุทธิ์ไปชั้น14หิ้วขนมลงมากี่กิโลครับ คุณเสรีพิสุทธิ์บอกว่าวันนี้ไปเจอคุณทักษิณคุณทักษิณขอร้องพี่ถอนฟ้องเศรษฐาหน่อย วันถัดมาตอนเช้าคุณเสรีพิสุทธิ์บอกว่า นายกยิ่งลักษณ์ ก็โทรมาหาผมบอกพี่ถอนฟ้องนายกเศรษฐาหน่อย สองอดีตนายกและสองอดีตไม่ใช่อดีตดิสองอดีตนายกและสองนักโทษไม่ใช่อดีตนักโทษยังเป็นนักโทษกันอยู่ทั้งสองคน สองอดีตนายกสองนักโทษโทรมาขอร้องผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ถอนฟ้อง อยู่ดีๆอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่ไปฟ้องเขาเนี่ยเอาจริงเอาจังมากตอนไปฟ้องเนี่ยบอกยังไงก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายอยู่ดีๆถอนฟ้อง มันมีเหตุจูงใจอะไรคำอธิบายที่บอกว่าผมไม่ใช่คนเจ้าคิดเจ้าแค้น คำว่าไม่เจ้าคิดเจ้าแค้นทำให้ผมมองย้อนกลับไปเหตุการณ์หนึ่ง ถ้าคนอย่างท่านเสรีพิสุทธิ์ไม่เจ้าคิดเจ้าแค้นท่านจะให้นายสัตวแพทย์ท่านหนึ่งก้มลงกราบเท้าท่านได้ไง จำเหตุการณ์นี้ได้ไหม มีเหตุการณ์หนึ่งที่นายสัตวแพทย์ท่านหนึ่งไปพูด วิจารณ์พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ในทางเสียหายพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็ฟ้องเขาเอาจริงเอาจังมาก ก็เรื่องก็เดินอยู่แล้วท่านก็บอกว่า ถ้าอยากให้ถอนฟ้อง ด้วยศักดิ์ศรีลูกผู้ชายเนี่ยให้เขามากราบเท้าผม นายสัตวแพทย์นั้นก็บ้าจี้ไปกราบเท้าจริงๆ ไอ้คนกราบเท้าก็กราบเท้าไอ้คนให้กราบเท้าก็ยังกล้าให้เขากราบเท้า ความหมายคือว่าถ้าท่านไม่เจ้าคิดเจ้าแค้นเนี่ยเหมือนที่ท่านพูดในคลิปเนี่ยท่านจะให้คนคนหนึ่งมากราบเท้าได้อย่างไรใช่ไหม เอาหรือว่าทักษิณกราบเท้าท่านเสรีพิสุทธิ์ อันนี้ก็ไม่มีใครรู้เพราะใน ห้องชั้น14เขาบอกกล้องมันเสีย ไม่แน่สงสัยทักษิณชินวัตรจะก้มลงกราบเท้า เสรีพิสุทธิ์ก็เป็นไปได้ มันพิกลพิการนะ สิ่งที่เราสื่อสารมาตลอดมันพิกลพิการ กระบวนการยุติธรรมถูกแทรกแซงขนาดนี้ถูกใส่ร้ายขนาดนี้ถูกเลือกปฏิบัติแล้วแต่เขาจะทำแล้วแต่เขาจะปฏิบัติทำผิดเป็นถูกทำถูกเป็นผิด ทำขาวเป็นดำอยู่ปัจจุบันเนี้ย เขาทำอะไรก็ได้ แล้วทำไมอ่ะ แล้วทำไมบุคลากร กระบวนการยุติธรรมเรายังนิ่งเฉยอยู่ แล้วปล่อยให้นักโทษคนหนึ่ง กุมชะตาทิศทางระบบนิติรัฐของไทยชี้นำแม้กระทั่งกระบวนการยุติธรรมแทรกแซงแม้กระทั่งองค์กรอิสระแทรกแซงแม้กระทั่งอำนาจการบริหารประเทศสั่งการแม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีได้ ประเทศไทยมันหมดสิ้นคนดีขนาดนี้เลยเหรอ มันหมดสิ้นคนเก่งขนาดนี้เลยใช่ไหม เราจะเอาคนเก่งแล้วโกงหรือจะเอาคนเก่งแต่ไม่โกง เราต้องมีคนเก่งแต่ไม่โกงใช่ไม่ใช่ แต่วันนี้มันประจักษ์ชัดเจนความจริงเริ่มปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆ พูดกันเมื่อวานก็ เพิ่มขึ้นมาอีกวันนี้ ในสภา คือรัฐบาลเขาบริหารงานไม่เป็น บริหารงานใครเคยเห็นผลงานของรัฐบาลเป็นชิ้นเป็นอันบ้าง มีแต่ปล่อยความฝันออกมาเรื่อยๆ มีความฝันเรื่องเงินดิจิตอลวอลเล็ต เมื่อวานตอนเช้า รัฐมนตรีช่วยคลัง คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ออกมาให้สัมภาษณ์ สื่อมวลชนบอกว่าเตรียมลงทะเบียน เชิญชวนพี่น้องเตรียมลงทะเบียนรับเงินดิจิตอลวอลเล็ตภายในกลางเดือนหรือปลายเดือนเดือนนี้เดือนกรกฎาคม ออกมาพูดตอนเช้า สื่อก็ประโคมข่าวใหญ่โต พอตอนเย็นมาออกมาให้สัมภาษณ์อีก มันเป็นความคลาดเคลื่อนเข้าใจผิดของสื่อมวลชนรัฐบาลยังไม่มีการเตรียมการ เอ้า แล้วสรุปมันยังไงพูดเช้าลบเย็น คือเปลี่ยนความหวังไปเรื่อยๆเปลี่ยนความฝันไปเรื่อยๆได้ไม่ได้อีกประเด็นหนึ่งแต่เรื่องของเงินดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยเราคัดค้านมาตั้งแต่ต้นใช่ไหม คุณไปกู้เงินบาทมาเปลี่ยนสกุลเงินเพื่อที่จะมอบให้กับพี่น้องมันเป็นไปได้ไงอ่ะ ส่วนต่างของเงินที่มันหายไปมันก็เกิดขึ้นดังนั้นมันมีส่วนต่างตรงนี้อยู่เรื่องเงินดิจิตอลวอลเล็ตก็ต้องติดตามเป็นการขายฝัน ขายทุกโครงการเลยยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน